สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 มานำเสนอครับ กทม.ถึงลอนดอน คุยไปเมื่อวาน ว่าฝนตกในกรุงนอกกรุงช่วงนี้เป็นฝนหลวง ที่กรมฝนหลวงและการเกษตรขึ้นบินปฏิบัติการเพื่อดับฝุ่น PM 2.5 วันอาทิตย์ตกหยิมหยิมในกทม.แต่เมื่อวานตอนบ่ายวันจันทร์ตกจักจักชนิดปูพรม ไม่เพียงสลายฝุ่น PM 2.5 เท่านั้น สำนักงานไทยโพสต์ที่เพิ่งแกะกล่องก็หวิดถูกทลายไปด้วยกับสายฝน ใครๆมาก็ยอว่าสำนักงานเดิ้นเกิน ไอ้ตรงเดิ้นเกินนี่แหละเม็ดฝนชำแรกแทรกตามรูร่องช่องรอยต่อลงมาทั่วทั้งอาคาร จนเป็นสระอโนดาต ต้องแปลงกายเป็นมดคาบไข่ขนเอกสารคอมหนีน้ำกันจ้าละวัน แต่พนักงานทุกคนลงเสียงเป็นเอกฉันท์ว่าเช่นนี้ดีเลิศประเสริฐแท้จริง ฝนหล่นจากฟ้าผ่านหลังคาเป็นปฐมฤกษ์สำนักงานใหม่ ซึ่งที่ไหนๆเขาก็ประพรมด้วยน้ำบริสุทธิ์ธรรมดา แต่ไทยโพสต์พิเศษกว่าใครเพื่อน น้ำพุทธมนต์เป็นน้ำฝนหลวงสู้ๆจากฟ้า ร้อยวันพันปีจะมีโคจรบรรจบกันเช่นนี้สักคราก็ทั้งยาก ก็นับเป็นนิมิตจากฟ้า ที่ต้องเชิญช่างมาพิจารณากันอีกคงหลายยก กว่าฝนตกอยู่ใต้หลังคาแล้วไม่เปียก ครับ เมื่อทราบกันแล้วฝนตกลงมาช่วงนี้เป็นฝนหลวงล้างฝุ่น PM 2.5 แล้วชาวบ้านชาวช่องว่ากันอย่างไรบ้าง ผมจะนำจากคนโพสต์เฟซไว้มาให้อ่านเป็นสื่อสารสามเส้า ระหว่างเราเขาท่านพอหอมปากหอมคอ โพสต์แรก คุณโบณัฐยามหัฒนา นำโพสต์ของผู้ใช้นามบวรเดชลงพื้นที่มา2 ปีมาเผยแพร่ต่อตามโพสต์ดังนี้ครับ บวรเดชลงพื้นที่มา2 ปี ล่าสุดชัชชาติเพิ่งไลฟ์ปรากฏว่าไปอยู่ลอนดอน ไม่ยอมอยู่แก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั้งที่ตัวเองเป็นผู้ว่าแต่เสือกไม่ทำงานไปไลฟ์สดอยู่ที่ต่างประเทศ ตอนหาเสียงบอกจะไม่หยุดเสาร์อาทิตย์แต่โคตรตอแหลถ้าไม่ทำงานก็รีบๆลาออกไปเถอะไอ้จุดจุดจุด นอกจากข้อความนี้แล้วบวรเดชลงพื้นที่มา2 ปียังแนบคลิปชัชชาติพร้อมประโยคคำพูดชัชชาติไว้ด้วยที่พูดว่า ปัญหาของประชาชนไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และผู้ว่ากทม.ก็มีเวลาจำกัดแค่ 4 ปี ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็2 ใน 7 แล้วนะ ถ้าเราหยุดไปเวลามันก็หายไปตั้งเยอะ ก็ต้องทำให้เต็มที่ ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม.กล่าวถึงเหตุผลที่ทำงานทุกวันตั้งแต่รับตำแหน่ง 4 มิถุนายน 2565 ผมก็เพิ่งรู้จากโพสต์นี้เองว่า ช่วงคนกทม.ถูกรมควันพิษจากฝุ่น PM 2.5 ผู้ว่าล้านสามชัชชาติหลบไปไลฟ์สดอยู่ที่ลอนดอนโน่น ก็สมตามที่คุณบวรเดชโพสต์ความเห็นข้างต้นนั่นแล้วแหละ ผู้ว่าล้าน3แสนไปลอนดอนทำไม ถ้าถูกเชิญไปแล้วก็หน่วยตีปี๊บกทม.คงตีสนั่นลั่นโลกตามสันดานแก๊งปั่นข่าวคือการทำงานไปแล้ว แต่นี่ดอดไปเงียบๆเพราะเสพติดไลฟ์สดนั่นแหละจึงเป็นภาพประจานตัวเอง ผู้ว่าหนีงานหนี PM 2.5 ไปหลั่นล้าอยู่ลอนดอน เดี๋ยวจะเฉลยอะไรคือความน่าจะเป็นของการหลบไปลอนดอนของชัชชาติช่วงนี้ตามทฤษฎีไม่มีโจรรายไหนที่ไม่ทิ้งร่องรอย ผมอยากให้รับทราบกันก่อนว่าผู้คนมีความรู้สึกตอบสนองอย่างไรเมื่อทราบว่าฝนที่ตกลงมาดับฝุ่น PM 2.5 คือฝนหลวง ที่จริงมีคอมเมนต์ตามคลิปตามเว็บต่างๆมากมาย แต่ผมจะคัดจากเว็บเปลวสีเงินพอเป็นตัวอย่างเช่น พระองค์ท่านไม่เคยทอดทิ้งคนไทยเลยสักครั้ง แม้เราจะไม่ได้เห็นพระวรากายแต่พระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณยังคงแผ่ไพศาลตราบนิจนิรันดร์ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปรัชกาลที่ 9 ขอบคุณฝนหลวงที่ช่วยเรื่อง PM 2.5 ได้มากจริงๆ ขอบคุณครับเป็นหน่วยงานที่ทำงานปิดทองหลังพระจริงๆ ที่พึ่งยามยากของคนกรุงเทพณปัจจุบัน คนอยุธยาพลอยได้ล้างฝุ่นและช่อมะม่วง กระท้อนก็ยินดีชูช่อเขียวขจีเย็นศิระเพราะพระบริบาล มาแบบเงียบๆฝนเทียมมาไล่หมอกควันรัฐบาลไม่พูดมากแต่ทำเยอะ เป็นหน่วยงานที่ทำงานปิดทองหลังพระมาโดยตลอดขอบคุณนะครับที่นำมาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้ทราบโดยทั่วกันว่าในหลวงทรงห่วงใยประชาชน เพราะพระองค์ท่านมองการไกลทุกวันนี้เพราะพระองค์ท่านทำทุกอย่างเพื่อปวงชนชาวไทยขอเป็นรองบาททุกชาติไป ด้วยพระบารมีและทหารค่ะ ฝนหลวง2 วันนี้พ้นภัย ปอด น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 นึกแล้วว่าต้องเป็นฝนหลวงขจัดฝุ่น PM และค้นดูว่าอยู่ในความรับผิดชอบของกรมควบคุมมลพิษ ไม่น่าจะเกี่ยวกับผู้ว่ากทม เพราะเคยพูดคำนี้แล้วมีคนท้วง ด้วยพระบารมี แม้พระวรกายจะไม่ได้อยู่กับพวกเรา ผลงานของพระองค์ยังคงดูแลประชาชนของพระองค์อยู่สืบไปค่ะ ทุกๆรัชกาลทรงวางรากฐานให้กับประเทศของพระองค์ท่าน กราบน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สิ่งคิดค้นของพ่อหลวงร.9 ต่างชาติยังยกย่อง เราคนไทยโชคดียิ่งนัก ฝนหลวงเป็นโครงการในพระราชดำริของร.9 คอยช่วยเหลือประชาชนหน้าแล้ง อากาศร้อนมาก ไฟป่า ค่าฝุ่นในเมืองเยอะ ก็จะมีฝนหลวงมาช่วย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ กรมฝนหลวงผู้ปิดทองหลังพระตัวจริง น้ำท่วมก็มีทหารมาช่วย PM 2.5 ก็มีฝนหลวงมาช่วย ถ้าไม่มีฝีมือก็ลาออกไปเถอะ เรื่องอะไรจะบอกว่าเป็นฝนหลวงล่ะ ก็กลัวคะแนนจะยิ่งหดสิ ไม่แถลงสักอย่างด้านได้ ขอขอบพระคุณฝนหลวง สำหรับคนเป็นภูมิแพ้ทำให้หลายวันที่ผ่านมาฝุ่น PM 2.5 ทำให้เสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ผู้ว่าคนนี้ไม่ไหวจริงๆ แก้ตัวเก่ง โยนความผิดเก่ง ทำไม่ได้ก็อ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นเก่ง ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ว่าคนก่อนทำดีไว้จนหมด ไม่เหลืออะไรเลย ถนนหนทางเละเทะหมด คำว่าฝนหลวงมันแสลงหูคนบางกลุ่ม แต่ก็หนีไม่พ้นความจริง อยากดูว่าความอดทนของคนกทม.จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ อย่าคิดแต่ว่าคนกทม.ดูไม่ออกว่าผู้ว่าคนนี้มาเพื่ออะไร เอาละมัง ในส่วนความเห็นต่อผู้ว่ากทม.คัดเฉพาะที่รื่นหูพอสังเขปในส่วนฝนหลวงต่างซาบซึ้งด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อบนฟ้ากันทุกคน ทีนี้มาถึงคำเฉลย อะไรคือความน่าจะเป็นการไปลอนดอนของชัชชาติ อ่านคำสนทนาในไลน์กันเอาเองนะ ทักษิณจะกลับบ้านหรือ เห็นโผล่มานั่งกินข้าวอยู่ลอนดอนค่ะ โฮโห โผล่มาไทยเพิ่มกระแสให้ลูกสาวหรือลดกระแสยังสงสัย เจ้าไม่มีสาร ไปกินข้าวร้านพัทราสาขาไนท์บริดจ์ข้างแฮร์รอด หน้ายังเด้งอยู่เลย ใช่ ดูสดมาก ทิป 100 ยูโรในรูปเป็นผู้จัดการสาขาพัทรา ไลฟ์สดสนทนาระหว่างไทยลอนดอน จบจู่ๆแค่นี้ แต่ยาวเส้นทางระหว่างศาลาว่าการกทมถึงลอนดอน แต่สั้นๆกับอนาคตผู้ว่ากทม ที่ชื่อชัชชาติ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ